โอเคครับ อยู่กับผม LRO ในเกม LINE Rangers นะครับ ก็วันนี้ผมไม่ได้จะมาทำอะไรนะครับ ผมก็จะมารีวิวตัวใหม่กันนะครับ ก็เป็นตัวใหม่ของเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็เป็นตัวมืดตัวใหม่นะครับ ก็ตัวนี้เลยนะครับ ก็เป็นไว้เชฟซูชิฝึกหัดนะครับ เป็นตัวไหวพริบนะครับ ที่ผมจะมารีวิวนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะ มาสลับร่างให้เพื่อนๆดูกันนะครับ โอเค อ้าว อ๋อ โอเค มันก็ใส่ตัวนี้ไปเลยแล้วกัน มา เดี๋ยวผมจะมาสลับร่างให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอเค ครบแล้วนะครับ ก็จะมาสลับร่างเลยนะครับ มา ก็สลับร่างแล้ว โอเค ก็เดี๋ยวผมจะมาตีบวกกันนะครับ ก็ ผมจะ รีวิวในร่าง 240 แม็กนะครับ เป็นร่าง hyper นะครับ อันนี้เราก็จะมาตีบวกกันเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นก็กดมาที่กบลีโอนาร์ด hyper ก็เราจะเริ่มตีบวกกันเลยนะ มา ตีบวกเลย ก็นี่ยัดไปเลย5ตัวนะครับ โอเค ก็บวก5แล้ว วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ด้วยนะครับ ผมกะจะ ไปรีวิววันเสาร์นะครับ แต่ อดใจไม่ไหวนะครับ ก็เลยจะมา ทำคลิปวันนี้เลยนะครับ ก็อยากเล่นตัวนี้ด้วยนะครับ โอเค ตีบวกแล้ว15ตัวแล้วนะครับ ก็วันนี้เป็นวัน EXP คูณ2นะครับ ของการตีบวก Ranger นะครับ 15 ตัว บวกไปอีก5ตัวก็เป็น20ตัว max พอดีนะครับ โอเค ก็ max เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะ เอาวัตถุดิบมา อันนี้ก่อนนะ เราจะทำให้มัน max เลยนะ หาตัว ย่อยๆก่อนนะ นี่ตัวนี้เลย เอาฟิชชูไปแม่งเลย หยอกหยอกหยอก นี่ โอเค max แล้วนะครับ เราก็จะมารีวิว กัน คร่าวๆนะครับ ก็โอเค ตัวนี้ก็เป็นไว้เชฟซูชิ เป็นร่าง hyper นะครับ ที่ผมทำ max เป็น 240 เป็นสายไหวพริบนะครับ ก็ ระยะโจมตีก็ไกลเลยนะครับ 375 นะครับ แล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่เดิมของมันก็คือ 55 นะครับ โคตรช้า แล้วก็ความเร็วในการโจมตีก็เร็วอยู่นะครับ โอเค แล้วก็ ผมก็ใส่เกียร์ให้ประมาณนี้ แล้วก็แร่ของมันก็ใช้น้อยอยู่นะครับ 1,300 ผม แล้วก็ระยะ เวลาสร้าง Ranger ก็ 6.5 วิ 6.5 วิแหละ แล้วก็ต้าน skill ก็ ผมใส่เกียร์ให้ประมาณนี้ โอเค ก็ จะมารีวิว skill คร่าวๆของมันนะครับ ก็ซูชิ สุดสร้างสรรค์นะครับ สร้างความเสียหาย 3,000% ลงในพื้นที่นะครับ แล้วก็ยกเลิกการฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ทำให้ศัตรูชะงัก 6 วินะครับ ส่วน skill 2 นะครับเซต ซูชิ ยกเลิกทักษะอมตะของศัตรู 5 วินะครับ สร้างความเสียหาย 3,600% ลงในพื้นที่นะครับ แล้วก็ลดพื้นที่การใช้ทักษะของศัตรูตั้ง 60% เลยนะครับ เป็นเวลา 5 วิ แล้วก็ ความสามารถ hyper ก็เป็น Last Attack นะครับ แล้วก็ความสามารถ hyper อีกอย่างหนึ่งก็คือการต้านการทักษะพลังนะครับ ก็มันจะเจาะสายพลังเข้าง่ายอยู่นะครับ แล้วก็เกียร์ที่ผมใส่ก็เป็นเกียร์ประมาณนี้ครับ เป็นอาวุธของริวโก เป็นเกียร์อาวุธที่โจมตี skill โดนแน่นอนนะครับ ส่วนรองเท้าก็ผมใส่รองเท้าอันนี้ไปเลยนะครับ เพราะเห็นมันวิ่งช้านะครับ ผมก็ใส่รองเท้าเกียร์ฟรีไปเลย ส่วนกระดิ่งนี้ก็เป็นกระดิ่งของคริสต์มาสนะครับ เพื่อนๆที่อยากได้กระดิ่งนี้ก็ต้องรอเดือนธันวาคมนะครับ มาเดี๋ยวผมไปรีวิว ตัวมันใน stage หลักกันก่อนเลยนะครับ มา ผมก็จะมารีวิว ด่านนี้ ด่านนี้ ด่านนี้เลยนะครับ ก็ skill หนึ่งของมันก็ประมาณ300 350หรือ60นี่แหละครับ แล้วก็ skill 2มัน390นะครับ มา รีวิวเลย ด่านนี้เลยนะครับ มาตัวแรกนะครับ ผมใส่เกียร์เคลื่อนที่ให้มันนะครับ มันก็จะวิ่งไวนิดนึงนะครับ นี่ แท็ก เห็นไหม <laughs> โคตรแรง โอเค นี่ ผมว่าใส่ประมาณนี้ ก็โอเคแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวใน PVP กันให้ดูเลยนะครับ อยากลองมันเอาไป เล่นใน PVP แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไป จัดทีมก่อนนะครับ ก็มาเดี๋ยวจัดทีมเลย โอเค ขั้นสูงไฮเปอร์นะไม้ มืด โอเค มาเดี๋ยวผมจัดทีมก่อนนะครับ ตัวนี้ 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 โอเค นี่ ลูเดียส แล้วก็อีกตัวหนึ่งบากิ 9 ดาว นี่ โอเค มา ทีมผมน่าจะประมาณนี้นะ นี่ โอเค มา เราจะมาลอง PVP กันนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็น ลีกเพชร1ของผมนะครับ อันนี้ก็เป็นวันศุกร์ด้วย บอทน่าจะตึงอยู่นะครับ น่าจะ พอทดสอบมันได้อยู่ มาเจอทีมนี้ก็มาเจอตัวบินเลยนะครับ ผมก็ setting มันไปแล้ว ที่มันไปอยู่ในทีมตัวการบินนะครับ มาเจอทีมแรกเลยนะครับ มาปล่อยมาแล้วนะครับ มันออกมาแล้ว ไปยืนหน้าเพื่อนเลยนะ โอเค โหฝั่งนู้นตัวบินเขาตึงจัดเลยนะครับ โอเคมา โห เสียวมาก เสียวตัวบิน ทีมด้านล่างเราก็ไหวอยู่ เรากดโล่อมตะไปเลยเฉยเลย ผมจะพัดเมื่อกี้ ผมกดผิดนะ มา อ้าว โอเค ฝั่งนู้นยืนทน damage ของเราไม่ไหวนะ ก็ชนะไปนะครับ โห อันนี้ตาแรกก็เพื่อนๆอาจจะดูกันไม่รู้เรื่องครับ เดี๋ยวมาดูตาที่สองนะครับ ขอไม่มีตัวบิน โอเค ทีมนี้ไม่มีตัวบินด้วย เจอเจสสิก้าแสงด้วย เจอเอมิเลีย เจอบากิคู่เทพด้วย โอ้โห ทีมนี้ตึงมากเลยนะครับ แค่เอมิเลียผมก็กลัวละ เจอเจสสิก้าแสงกับเลม เจสสิก้าแสงแล้วก็เลมอีกนี่ โอ้โห ไม่อยากจะพูด มา โอ้โห มาถึงก็เจอบากีต่อยสตันเลยนะ ก็ลีกประมาณนี้ก็เกียร์เขาก็เก่งกันหมดแหละ นี่ดูไว้สังเกตไว้กันนะครับ ผมก็ไม่ได้สังเกตนะครับ ผมปล่อยตัวอย่างเดียว โอเค นี่เห็นไว้อยู่นะ ผมเห็นไว้อยู่ โห บากีฝั่งนั้นสตันแม่นอยู่นะครับ เปิดเกมมามันก็สตันผมเลย โอเค มา โอเคนะครับ ก็ชนะไปนะครับ โอ้โห เล่นมันมือมากเลย สมได้ตัวใหม่ โอ้โห เดือนที่แล้วผมเกลือจัดเลยนะ มา ทีมนี้นะครับ มาอีกตาหนึ่งก็ ตาสุดท้ายแล้วนะครับ ทีมนี้ มา จับตาดูไว้นะครับ โอเค เอาหน่อย มา มา โอเค เราน่าจะชนะแบบ no item ได้นะครับ นี่ ก็ ตัวมันก็เก่งใช้ได้อยู่นะครับ มันยืนไกลอยู่ ก็ยืนไกล ยืนบาวล็อกยืนไกลแค่5จุด แบบยืนไกลกว่ามันแค่5จุดเองนะครับ ส่วนตัวไว้ก็ยืน ก็375 ส่วนบาวล็อกก็ยืน380 นะครับ ที่ผมจำได้ ก็โอเคนะครับ ผมก็จะมาสรุปให้ฟังนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวเก่งอยู่นะครับ ต้องพึ่งทีมรอบข้างด้วยนะครับ แล้วก็พึ่งเกียร์อยู่ ก็แต่เป็นตัว damage อยู่นะครับ ก็ถ้ามันได้ปล่อยออก skill มันก็ใช้งานได้ดีนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบกันนะครับ เห็นเขาบอกว่าตัวมันบางกันด้วย ก็แล้วแต่คนจะเล่นนะครับ แต่อันนี้ผมไม่มีตัว damage ธาตุกลาง ผมก็เลยจะปั้นตัวนี้ max มาเสริมทีมเฉยๆนะครับ ก็โอเคนะครับ ส่วนตัวนี้มันก็เล่นในลีกสูงได้อยู่นะครับ ลีกประมาณ Master พวก Master นะครับ แต่มันไม่มี combo โอเค ให้เพื่อนๆตัดสินใจเองนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ